สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดมะพร้าว ให้ฟังนะคะมะพร้าวเย้ตอนนั้นน่ะเราได้พูดมะพร้าว
แล้วตอนนี้พูดได้แล้วเหรอ
ใช่
แล้วทำไมตอนนั้นพูดไม่ได้อะ
ก็ตอน นั้นเราต้องทำแบบนี้มันก็เลยพูดไม่ได้ต้องทำแบบนี้ มะพร้าว
อ๋อ โอเค ดีใจไหมพูดได้แล้วอ่ะ
ดีใจมาก เย้ สวัสดีครับเอาหูหมูมาใส่หูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หู หมี สวัสดีครับ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยเลื่อยเกลือ
เช้าฟาดผัดฟัก
เช้าฟาดผักฟัด
เย็นฟาดฟักผัด
เย็นฟาดฟักผัก
กล้วยตานีวายหวีเหี่ยว
กล้วยตามีวาหวีหิว
หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
หิวหวีไปหิวหนีมา อาเฮียหลีบิบ้าหลีเฮีย อาเฮหลีบิบ้าหลีเฮีย